สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
ชาวเน็ตจับพิรุธแต้วณฐพรทำแบบนี้เหมือนมีโลก2ใบ จับพิรุธมีโลก2ใบหรือเปล่า เป็นนางเอกสาวจากช่องวิก3ที่กำลังถูกจับตาในเรื่องของความรักเป็นอย่างมากในตอนนี้ เห็นทีว่าจะหนีไม่พ้นนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรัก ซึ่งหลังจากที่ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มที่คบกันมา 14 ปี ก็มีชาวเน็ตและหลายคนสังเกตว่าสาวแต้วนั้นจะเปลี่ยนลุคจากสาวหวานเรียบร้อยเป็นสาวแซ่บพร้อมกับยังโชว์ความเซ็กซี่เต้นลงอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้ออกมาเผยข่าววงในในสายเผือกได้จับตากันอีกครั้ง และแน่นอนว่าสำหรับวงในอย่างมดดำแชร์เรื่องไหนรับรองว่าโอกาสเป็นเรื่องจริงมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก และครั้งนี้มดดำได้ออกมาเม้าท์มอยเรื่องของนางเอกสาวแต้วผ่านรายการข่าวใส่ไข่ที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ไฮโซที่กำลังคบหาดูใจกับสาวแต้วคนนี้สนิทกับมดดำเป็นแฟนเก่าวุ้นเส้นที่อายุน้อยกว่าตอนนี้เป็นแฟนกับแต้วคุยกันมาสักพักแล้ว งานนี้ทำเอาผู้ช่วยพิธีกรอย่างแองจี้ถึงกับออกปากถามต่อว่าต้องไปดูในไหนคะแม่ถึงรู้ ก่อนจะบอกว่าคุณแม่เก่งมากที่รู้เรื่องนี้ หามาได้ยังไงหนูขอกราบคุณแม่เลยค่ะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเดาว่าไฮโซหนุ่มคนนี้คือไฮโซปนัยน้องชายของไฮโซโพกแฟนของสาวอ้ำแถมยังเป็นแฟนเก่าของสาววุ้นเส้นนี่เองและในแฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้มีการออกมาโพสต์ภาพแชทที่มีลูกเพจส่งมาให้ดูข้อความว่าเดี๋ยวเจ๊แล้วไฮโซนายแฟนเก่าวุ้นเส้นล่ะเขาตาม IG แต้วพี่สาวแต้วเพื่อนๆแต้วหลายคนเลยแต้วก็ตาม TikTok เขานะแต่ไม่ได้ตาม IG คือตอนนี้สงสัยคนนี้มากกว่าหลวงแต่ไม่มีใครเล่นข่าวเลยแปลกไหมอะเจ๊หรือฉันคิดมากเกินไปและเพจดังได้ใช้แคปชั่นที่โพสต์ว่าไหนๆวันนี้อีเจมดดำจากข่าวใส่ไข่ก็เปิดประเด็นละกูรอดแล้วนะมีคนเล่นข่าวให้มึงแล้วนะสมมติถ้าเจ้าแม่นาคี move on ไวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเต้นทุกวันขนาดนั้นใครไม่จีบก็แปลกแล้วแฮชแท็กข่าวใส่ไข่ซึ่งมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่น่าสนใจรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่านางมีโลก2ใบไหมอะ TikTok คุณนายแต่ในเฟซนางเป็นเพื่อนคุณหลวงนะไม่มีคุณนายทั้งที่คุณนายก็เล่นเฟซแล้วเพื่อนนางก็มีแค่ญาติเพื่อนสนิทพี่ช่างแต่งหน้าประจำตัวคุณหลวงต้องสนิทกับนางระดับไหนเพื่อนเพิ่มเข้ามาล่าสุดแสดงว่าไม่นานมานี้สับสนมากคนไหนตัวจริงกันแน่